เดี๋ยวทดสอบครับ ดูกันแบบสดๆไปเลยครับ ช่างบังถอยดูดิ ได้ไหม เอาลองดิ อ้าว ได้ด้วยครับ ถอยได้แล้วครับ ขับได้แล้วครับ อีซูซุครับ 2590 HP ตัวนี้เป็นตัวโรดิโอด้วยครับ ดูกระบะภายในนะครับเนี่ย 135,000 ทักมาหาผม เดี๋ยวช่างบังก็เอาแบตเตอรี่มา นู่นครับกำลังแบกเดิน <laughs> แบกแบตเตอรี่มาครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกนะครับ ก็เนี่ยครับ ที่อยู่บนรถแบบนี้ ผมก็ตัดครับ ตัดแล้วจะเอาขึ้นรถลูกค้าแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ในวันฝนตกบรรยากาศดี ผมจะพาทุกท่านมาดูรถที่ผมจะขายวันนี้ยกตัวนี้ลูกค้าไปละนี่ครับ มิตซูดัมคันนี้ครับ นี่ นี่มิตซูดัมคันนี้หนึ่งคันนะครับ ราคาถูกแสนถูก ผมตั้งราคาแค่ 145,000ทำไมราคานี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง จะเกริ่นเบื้องต้นก่อน และนี่อีกหนึ่งคันครับ อีซูซุบัดดี้ครับ พอดีผมประมูลมาจากนี่ครับ ทันตกรรมโรงพยาบาลนะครับ ตัวนี้เป็นของกระทรวง ผมประมูลมาจากกระทรวงสาธารณสุข เอ๊ะ ดูครับ ดูบัดดี้คันนี้ครับ <laughs> นี่ครับ ข้างในกำลังจะทำความสะอาดนี่ผมให้ดูแบบสดๆไปเลย เพิ่งย้ายมาถึงแล้วก็เครื่องก็กำลังจะไล่ระบบกำลังจะสตาร์ทนะครับเนี่ยดูความสวยนะครับ ดูความสวยครับ นี่อีกหนึ่งคัน แล้วอีกหนึ่งคัน เอ๊ะ คันนี้ตั้งเท่าไหร่ดี คันนี้เอา 69,000 69,000 บาท นี่อีกหนึ่งคันครับ ทีนี้ อีกหนึ่งคันนะครับ สาดยาวกันไปเลยวันนี้ แล้วดูอีกคันนี้อีกหนึ่งคันครับทำไมรถถึงราคาประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง แต่จะเกริ่นต้นเรื่องไปก่อน นี่ครับ อีซูซุครับ 2590 HP ตัวนี้เป็นตัวโรดิโอด้วยครับ นี่แค่เกริ่นเบื้องต้นนะครับ 59,000เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็ จะสตาร์ทเครื่องขับให้ดู ว่าเป็นยังไงนะครับรถตู้คันนั้น รถดำคันนั้น แล้วก็คันนี้วันนี้เอา3คันนี้พอ เดี๋ยวให้เขาเช็ครายละเอียดแล้วผมจะเล่าให้ฟังว่าเหตุผลที่ราคาแบบนี้ มันเป็นยังไงครับผม ครับผมหลังจากที่ผมให้ช่างทอนกับช่างบังทำความสะอาดนะครับก็ให้ประกอบแบตเตอรี่นะ ช่างทอนประกอบแบตเตอรี่ครับ โอเคใช่ไหมแบตเตอรี่เครื่องล่ะช่างบังไหนดูสภาพเครื่องกันครับ
ดูสภาพเครื่องก่อนครับผม
ช่างบังสตาร์ทหรือยังนี่
ยังครับเดี๋ยวค่อยดูพร้อมกันครับผม
มันจิติดให้บ่ล่ะของน่ะ
ก็
ลองดู
ลองดูด้วยกันครับผม
วางเลยวางเลยก็ได้
ของดี
เอาช่างทอนยกไว้เอาช่างบังสตาร์ทดิติดไหม
โอเคครับผม
โอ้เสียงดีเถอะวะ เสียงแน่นๆแบบนี้เลยครับ อ๋อแต่เครื่องนิ่มครับแต่ว่า ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดเครื่องแบบ สวยๆนี่ครับติดแล้ว
ลอง ระบบ
ขับได้ปะ
ลองเหยียบคลัตช์ด้วยมีไหม
ลองย้ำครับครับผม
เหยียบคลัตช์ดู
โอเค
มีปะเนี่ย
โอ้มี
พอมีครับผม
ช่างบังขับดูดิ
ลองทดสอบ
เดี๋ยวให้ช่างบังลองขับดูครับลองขับดู จะได้ไหม เดี๋ยวทดสอบครับดูกันแบบสดๆไปเลยครับ ช่างบังถอยดูดิ ได้ไหมเอาลองดิอ้าวได้ด้วยครับถอยได้แล้วครับขับได้แล้วครับ เสียงอะไรปะ ฮะ
ถ้าเบรกติด
อ๋อเสียงเบรก อ๋อไม่ใช่ช่างทอนไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม
ไม่ใช่ปัญหาแค่นี้
เดี๋ยวช่างทอนจัดการให้ครับน่าจะเป็นเสียงเบรกครับเนี่ยครับก็มันมีผลจากการที่รถจอดนานแล้วครับก็ระบบเบรกระบบอะไรมันจะติดแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ช่างทอนกับช่างบังจัดการให้ นี่ครับดูการขับโอเคขับได้ด้วย นี่ครับ นี่ ทันตกรรมโรงพยาบาลนะฮะ รถคันนี้เป็นรถ ของทันตกรรมนะครับเป็นหน่วยทันตกรรมที่เขาวิ่งผมถามเจ้าหน้าที่นะฮะวันที่ผมไปประมูลวิ่งไปจอดโรงเรียนนี้วันจันทร์วิ่งจอดโรงเรียนนี้อาทิตย์นี้นะครับ ตรวจฟันให้เด็ก ประถมโรงเรียนนี้ พอตรวจฟันเสร็จวิ่งเข้ามาจอดโกดัง พอ วันต่อมาไปโรงเรียนนี้ ตรวจฟันเสร็จก็วิ่งเข้ามาจอดเนี่ยครับวิ่งแค่นี้ครับภายในตัวอำเภอครับไม่ได้วิ่งอะไรเลยเพราะว่าข้างในจะเป็นเครื่องพวกแบบเกี่ยวกับเครื่องหมอฟันนะครับหมอฟันพูดง่ายๆเนี่ย คันนี้เอาเท่าไหร่ดีเดี๋ยวดูภายในดูภายใน ดับได้ดับเลย นี่ครับมีกระจกอย่างนี้ด้วย นี่ครับเวลาพูดก็พูด นี่ช่างบัง
ครับผม
แน่ มีช่องให้ทักกันด้วยนะฮะแล้วก็ภายในครับดู ภายในแบบนี้เหมาะสำหรับการที่จะทำเป็นรถบ้านรถนอนรถแคมปิ้งนะครับคันนี้ นี่ประตูก็แบบนี้นะครับ นี่ประตูครับแน่นๆแบบนี้เลยคันนี้เอาราคาอ๋อที่วางแก้ว ราคาเท่าไหร่ดีช่างทอนราคาเท่าไหร่ดี <laughs> อ่ะ 69,000 บาทมา ทักมาหาผม 69,000 บาทครับคันนี้ขับได้วิ่งได้แต่เอกสารน่าจะประมาณ2 เดือนนะครับผมบอกก่อนเอกสารคันนี้ประมาณ2 เดือน 69,000ไปต่อด้วยคันนู้น นี่ต่อด้วยคันนี้เลยรถดำคันนี้ไปเดี๋ยวให้เขาประกอบแบตกันไป ต่อด้วยคันนี้ครับรถดำ คันนี้น่าจะเป็นดำมิซูเนาะ เดี๋ยวดูเบื้องต้นก่อนนะครับ เนี่ยครับที่ผมไปซื้อมาข้อเสียนะครับข้อเสียตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะครับข้อเสียครับเขาไปเชื่อมทับตัวเลขชัดซีตรงนี้ครับรถก็เลยกลายเป็นรถไม่มีอะไรครับโอนไม่ได้แต่เล่มทะเบียนอยู่กับผมมีพร้อมครับเนี่ยครับ ช่วงล่างครับช่วงล่างดูช่วงล่างนะครับ เสื้อเผา FBR นะครับคันนี้ผมจะเปิดราคาแบบถูกๆเลย ทีแรก ผมว่าจะขาย ผมว่าจะเปิดขาย 145,000 ไม่ขาย ขาย 135,000นี่มาทักมาหาผมช่างทอนเครื่องอะไรครับนี่
BB ครับ
เครื่อง 6BB อ๋อ เครื่อง 6BB ครับ ฮะ ช่างทอนลองดูดินี่ครับ ลดระดับนี้ครับนี่แหละครับเหตุผลที่ผมลดลง 10,000 <laughs> อย่าว่ากันนะครับของถูกก็แบบนี้แหละครับ นะเราไปดูการทำงานมาทำงานได้ไหมเอาแบบสดๆเลยครับไม่ต้องเฟกกันนะครับเอาแบบสดๆกันไปเลยอ่ะช่างทอนลองดูดิ ฮะติดง่ายขนาดนี้เลย ขับได้ไหมขับได้ไหมอ่ะขับได้ขับดิขับแล้วขึ้นดำเลย ดูครับดู ดูครับ นี่ครับลดราคา 135,000 มาทักมาหาผมครับ เดี๋ยวจะว่าไม่จริง ของดีของถูกอยู่กับผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกนะครับ ฟังสโลแกนผมไว้เลยครับวุฒิชัยของถูกนะครับ ก็นี่ครับดู วิ่งได้แบบนี้ครับมา 135,000 มาดูครับดู โอ้แม่เจ้า นี่ระบบไฟเบรกออกสองข้างเลยดูครับ ดูครับดู เดี๋ยวช่างทอนยิงดำเลย หาเกียร์ดำเจอไหมอ่ะ ขึ้นแล้ว ธรรมดาแล้วครับไม่ใช่รถเราเนาะเราเพิ่งได้มาขับมันก็ยังอาจจะไม่เข้าใจในรถเท่าไหร่ ดูกระบะภายในนะครับเนี่ย135,500ทักมาหาผม ดูชัสซีนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะชัสซีครับ ดูชุดกระบะนะครับ ก็โอเคประมาณนี้ครับ ดำขึ้นอยู่ไหมเอาลงระเบรกดิ ลงระเบรก ดูครับ ปื๊ดได้ไหม หยุด นี่ สั่งได้อย่างใจ <laughs> เหมือนแม่ที่ต่างเล่นอะไรนะเล่นกิ้งส้มไปแล้วสั่งให้ส้มหยุด <laughs> แม่ที่ต่าง <laughs> โอเคครับคันนี้135,000ทักผมมาช่างทอนถอยเก็บสิ เดี๋ยวให้ช่างทอนถอยเก็บก่อนนะครับ โอ้ท่อดังได้ใจมาครับมาทักผมมาครับ ถ้าผมพูดอะไรให้รำคาญก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> บางคนบอกว่าผมพูดทักมาทักมาทักมาแล้วรำคาญ <laughs> ก็ผมขายของเนาะถ้าผมไม่พูดว่าทักมาจะให้ผมพูดว่ายังไงครับ ติชมได้ครับผมไม่ได้ซีเรียสครับ ตัวนี้พวงมาลัย power ด้วยเนี่ย น่าจะเป็นพวงมาลัย power ด้วยเนี่ย ครับขับได้วิ่งได้แบบนี้ครับ โอ้พวงมาลัย power แน่นอนครับ 1,000,000% 135,000ทักมาครับทักมาทักมาทักมา ผมวุฒิชัยของถูกครับขายได้ขายกำไรนิดๆหน่อยๆขายครับ ขอแค่ ให้พี่น้องในกลุ่มเรา FC เราได้ของถูกไปใช้ นี่ครับ ขับได้วิ่งได้แบบนี้เลย 135,000นี่ เดี๋ยวจะว่าผมขายถูกไม่จริง <laughs> โอเคพอคันนี้เสร็จนะครับพอรีวิวคันนี้เสร็จ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เล่มทะเบียนชุดโอนมีแต่โอนไม่ได้ครับ แต่โอนไม่ได้เพราะว่าเขาไป เชื่อมตรงเลขชัสซีครับ เนี่ยเขาเชื่อมตรงนี้ครับดู นี่ครับ เนี่ยครับก็เลยราคาแค่นี้ครับขายแพงกว่านี้คงขายไม่ได้นะฮะ เพราะว่ารถมันมีตำหนิพูดกันตรงๆเนาะ สำหรับคนที่เล่นรถเขาจะเข้าใจและเขาจะรู้จัก อ้าวโอเคตามนั้น เดี๋ยวไปนู่นครับทีนี้ ฝั่งนู้นคันนู้นครับ ไปดูคันนู้น มาครับมาต่อด้วยคันนี้คันที่3ครับ Isuzu มา แคปคันนี้ เดี๋ยวช่างบังก็เอาแบตเตอรี่มานู่นครับกำลังแบกเดิน <laughs> แบกแบตเตอรี่มาครับ ช่างบังครับหัวหน้าของที่นี่หัวหน้าของทุกคน ช่างบังครับหัวหน้าของที่นี่หัวหน้าของทุกคน <laughs> รุ่นบุกเบิกครับบุกเบิกร้านมากับผมนะครับ ผมตั้งร้านมาก็ประมาณ 5-6 ปีแล้วครับก็มีช่างบังครับ ช่างบังเป็นมือขวานะครับ มือขวาเป็นหัวหน้าที่ร้านแล้วก็ช่างทอนเป็นมือขวาเวลาผมออกซื้อของ <laughs> เนี่ยครับคันนี้ครับมา ดูคันนี้กัน คันนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแล้วให้เขาขับไป ช่างบังเปิดดูเครื่องเซ เอ้าก็มีแบตอยู่เนี่ย
ลูกนี้ก็ใช้ได้
เอาลองรุ่นนี้ใส่ดิ ลองรุ่นนี้ใส่ดิเป็นไง
เกม
อ่ะเอากุญแจเข้าไปดีๆอ่ะช่างบังประกอบเดี๋ยวเรา ดูภายในรอนะครับนี่ดูภายในนะครับ แบบนี้ครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ แบบนี้ โอเค กระบะก็แม็กไลเนอร์มีนะครับ ชัสซีมีตำหนิตรงเลขใช่ไหมช่างบัง
หมายเลขครับผม
ตรงหมายเลขคือมันร้าว แล้วทีนี้รถคันนี้แจ้งจอดเรียบร้อยนะครับ แจ้งจอดเรียบร้อย แล้วให้เขาเอาไปโอนมันโอนไม่ผ่านเพราะว่าตรงเลขชัสซีมันหายอ่ะช่างบังสตาร์ทดูดิ เอาดีๆเอาดีๆ เนี่ยครับ ติดแบบนี้เลยพวงมาลัย power ด้วยเนี่ยครับ power ด้วยนะครับ power ครับ อ่ะเอางี้ ขับไปนู่นขับออกไป เดี๋ยวจะว่ารถอยู่กับเราขับไม่ได้ <laughs> ปิดลงนิดหน่อยขับได้ไหมออกได้ไหม เนี่ยครับขับได้วิ่งได้แบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะบอกราคานะครับว่ากี่บาท ระบบเบรกสั่งได้เลย นี่ ถอยแล้วครับถอยแล้วครับถอยแล้วครับ เป็นคันนี้เป็นโรดิโอเป็นลักษณะ4 wheel นะครับแต่ว่าเขาถอดเกียร์4ออกใส่เป็นเกียร์ธรรมดา ไปแล้วครับขับได้แบบนี้ครับ ขับได้แบบนี้ครับนี่ <laughs> ชนแล้วครับฝั่งนั้นชนแล้ว <laughs> เดี๋ยว สายเยอะๆ โอเคมีตำหนิ <laughs> ไม่เป็นไรมันถูกอยู่แล้วของมันถูก ไป สดๆครับแบบนี้ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ บรรยากาศภายในร้านครับ บรรยากาศภายในร้านครับเดี๋ยวให้ช่างบังขับออกนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับในที่สุดก็ออกได้ครับออกได้แล้วคันนี้เท่าไหร่ดี 59,000มา 59,000 บาท มาเดี๋ยวจะหาว่าผมขายไม่จริงนี่แบบนี้เลยช่างมังเบรกชึบถอย ถอยช่างมังถอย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  ผมบอกแล้วครับของดีของถูกอยู่กับผมมา มีตำหนินะฮะ เลขชัดซีตรงชัดซีอ่ะที่มีตัวเลขอ่ะล้าว แล้วทีนี้ขนส่ง ไม่ให้ผ่าน เล่มชุดโอนอะไรมีหมดทะเบียนแจ้งจอดด้วย สำหรับนักปั้นมือทองท่านใดที่ปั้นได้ที่ทำได้มาเอาไปทำกำไรกัน คันนี้ทีแรกนะครับผมขายไปในราคา 70,000 บาท ผมประกันเพราะว่าผมประกันให้ลูกค้าด้วยอ่ะระบบไฟดิ ระบบไฟครับดูระบบไฟนะฮะ ระบบไฟ เมื่อกี้เห็นช่างบางเปิดไฟหน้าสงสัยไม่ได้ยิน เอาไม่เป็นไรยังไงนี่ออกแล้วครับออกแล้ว <laughs> ผมขายไป 70,000 ประกันให้ลูกค้าเพราะว่าผมขายลักษณะประกันอยู่แล้วประกันบอกว่าโอนได้ ลูกค้าตกลงซื้อไป 70,000 แล้วทีนี้ขนส่งก็เข้าใจเนาะครับ มันเลขชัสซีอาจจะหายไปตัวหนึ่งหรือยังไงนี่แหละขนส่งก็เลยบอกว่าโอนไม่ได้ต้องทำใหม่ลูกค้าก็เลยเอากลับมาคืนผมก็รับคืนครับเพราะว่าผมรับผิดชอบในคำพูดของผมผมบอกว่ารับคืนก็คือรับคืนอ่ะมา เนี่ย 59,000 59,000 59,000 <laughs> เดี๋ยวจะว่าไม่จริงครับพอออกมายืนเดี่ยวแล้วสวยไหมครับดูสวยนะฮะ พอออกมายืนเดี่ยวๆแล้วสวยสวยเลยคันนี้ เนี่ย ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับเนี่ยรถผมขายไปในราคา 70,000 พอมีตำหนิโอนไม่ได้ปุ๊บเหลือราคาแค่ 59,000 ตัดเครื่องเกียร์ผมก็ขาย 40,000 แล้วครับอันนี้พูดกันแบบตรงๆนะฮะ เครื่องเกียร์ผมขาย 40,000 แล้ว เนี่ยดูครับนี่ครับที่ช่างทอนกับช่างบังกำลังดูครับมันจะมีรอยตำหนิอยู่ตรงเลขชัสซี แต่ก็สำหรับใครที่คิดว่า ขอแค่มีเอกสาร ก็เอาไปใช้ แบบไม่ต่อทะเบียนก็ได้ทักมาหรือว่านักปั้นมือทองที่ซื้อไปเอาเป็นอะไรเอาอะไรหัวเอาก็เลยกระบะ ก็ได้ ดูครับ ดูแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะฮะ ผมง่ายๆแบบนี้เลย โอเคครับ ครบแล้วนะครับทั้งหมด3คัน คันนั้นมิตซูดัม คันนั้นอิซูซุบัดดี้ คันนั้นเท่าไหร่นะ 69,000 อ่ะ 69,000 ใช่ ส่วนคันดัมอ่ะจากที่ผมตั้งใจเมื่อเช้าว่าจะขาย 145,000 พอผมมาดูแล้วมันต้องลดลงอีก จะขายราคานั้นเดี๋ยวคนซื้อไปจะเหนื่อยผมเลยลดลงเหลือแค่ 135,000 เนี่ย ขับได้ทิ้งได้แบบนี้เลยทักผมมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามปิ๊งปิ๊งให้ผมด้วยนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกชื่อนี้มีให้คุณมากกว่าคำว่าถูกก็คือคำว่ามิตรภาพสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ